อยู่ในระเบียบวินัยมากอะ ไม่ออกนอกอาคารเลย แห้งตายไปเยอะมากเลย ผมเข้าใจแหละว่าพื้นที่มันไม่เหมาะมาก แต่ไม่รู้ว่าเราก็ต้องลองให้มันรอดอะนะอีก 15 วันเองเดี๋ยวฝนก็มาแล้ว แล้วก็ท่านอนุสรณ์นะครับ อดีตแขวงทางหลวง ท่านรองทุกท่านด้วยนะครับ มาช่วยกัน โอ้โหแม่งกระบวยโคตรหนักเลย แม่ง20 กิโลมั้ง โอ้ย แม่งโคตรหนักเลย เก๋น้อยๆก็พอมึงตักมาเต็มเลย ตักมาครึ่งก็พอ
ของเก๋ครึ่งเดียว
ไหนรอดเนี่ยสองต้นเนี้ยรอดให้รอด มันยังมีแตกใบอ่อน เมียผมอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านหลังค่ะท่าน กำลังหาต้น
อันนี้มันต้นอะไรอ่ะหางนกยูง หางนกยูง
นี่มันต้องแยกแปลงให้แปลงมันเบาบับก็เบาบับไปเอา แปลงเลยเหรอ
เอามา เอามา
เอาให้มันแฉะๆวันนานๆได้กิน
มันเป็นอยู่
ไม่ได้สร้างภาพเราต้องการให้ภาพมันสวย นี่ มันต้องลาดมาอย่างนี้ด้วย
แตกหมดเลย เป็นเนี่ย
ได้แล้ว
อ้าว
ลองมาไม่เห็นหน้าครับไม่เห็นหน้า
อ้าว
ให้ฉ่ำเลย ให้ฉ่ำเลย ให้ฉ่ำเลยนี่เอานี่ด้วยเอา นี่ด้วยเอา นี่ด้วยเอา เนี่ยฉ่ำเลยเนี่ยฉ่ำเลยเนี่ย เอาตรงนี้เอานี่ วันนี้มีดอกพี่ เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ หมด อยู่ได้เป็นเดือน
จะถ่ายต้นเดียวเขาไม่ให้ถ่ายต้น
เอายัง
ได้ค่ะ1 2 3
โอ้ โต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  สวยนะเนี่ย เขาตัดเป็นพุ่ม
เขาขยาย
โอเคค่ะ1 2 3ขออนุญาตค่ะ1 2 3อีกภาพค่ะ